เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการประกอบกันครับ ท่านใดที่ต้องการประกาศสวยงามสามารถเข้าไปดูในเพจ Facebook ใต้ลิงก์คำอธิบายได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องตุ๊ตู่พาเที่ยวนะครับหรือว่าช่อง yongyuth meemuang นั่นเองนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอุปกรณ์มีอะไรบ้างที่เราจะนำมาประกอบบลูทูธในครั้งนี้นะครับเพื่อนๆนะก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมกันว่ามีอุปกรณ์มีอะไรบ้างไปชมกันเป็นขั้นตอนขั้นตอนเลยครับเพื่อนๆไปกันเลย ก็มีตู้บลูทูธนะครับตู้บลูทูธลักษณะแบบนี้นะครับ ตู้บลูทูธมาดูกันว่ามีอุปกรณ์มีอะไรบ้างก็มี สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือดอกซับนะเป็นดอกสี่นิ้วครึ่งนะสี่นิ้วครึ่งดอกแอปเปิลนะครับดอกแอปเปิล ห้าสิบวัตต์นะครับเราใช้สองดอกนะครับ ต่อไปมีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นเสียงแหลมแปดโอห์มเจ็ดวัตต์นะ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะนะครับนิ้วครึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆใช้สองดอกนะครับใช้สองดอกใช้สองดอก ดอกยามาฮ่านะครับเพื่อน ตัวนี้ก็เป็น step up นะครับเพื่อน step up แล้วก็มีน็อตสกรูนะครับในการประกอบตู้บลูทูธครั้งนี้นะครับเพื่อนก็มีน็อตสกรู น็อตสกรู เราให้ดูทุกชิ้นส่วนเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีหัวชาร์จ หัวชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมเรานั่นเองนะครับส่วนตัวนี้เป็นสวิตช์กดติดปิดดับนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ แล้วก็ไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ เอาไว้เช็คว่าแบตเตอรี่เหลือกี่ก้อนนั่นเองนะครับแล้วก็ไป ต่อไปก็เป็นสวิตช์ on off ปิดเปิดระบบนะครับปิดปิดเปิดระบบหัวชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยผมจะใช้ตัวเล็กนะเพื่อนมันมีเหมือนกันสองตัวแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวเล็กนะเพื่อนเพราะว่ามันเข้าแผ่นเพจได้นะครับ ใช้ตัวเล็ก ส่วนสวิตช์ปิดเปิด on off เนี่ยจะใช้ตัวใหญ่ มันมีตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะครับเพื่อนผมเลือกใช้ตัวใหญ่นะ นะครับตัวใหญ่ ต่อไปลูกบิดครับลูกบิด power amp นะลูกบิด power amp ก็จะใช้สีทองแบบนี้นะครับตัวใหญ่หน่อยนะก็จะสวย ต่อไปครับแล้วก็มี หัวแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ นะเพื่อนนี่หัวแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ เอาไว้รับสัญญาณจากสายโทรศัพท์นะครับ ต่อกับ ตู้บลูทูธเรานะ แล้วก็มีตะกั่วครับเพื่อนๆตะกั่วบัตรกี มีอะไรบ้างจะให้ดูให้หมดเลยนะครับเพื่อนแล้วก็มีแผ่นเพลท แผ่นเพลทแบบนี้นะครับเพื่อนนี่ของพวกนี้ก็มีจำหน่ายที่ชมรมคนรักบลูทูธหรือว่าชมรมคนรักบลูทูธ ดี ไอ วาย หรือ Lazada Shopee นะเพื่อนลองไปหากันดู มีเยอะเลย มีหลากหลายให้เลือกเลยครับเพื่อนๆต่อไป Power Amp อันนี้ก็เป็น แซด เค ห้าศูนย์สอง ที นะครับเพื่อนๆเป็น Power Amp จิ๋ว เป็น บอร์ดดำนะนี่ แซด เค ห้าศูนย์สอง ที นะครับเป็นบอร์ดดำ แบบนี้เลย นะครับ สิบสองโวลต์ถึงยี่สิบสี่โวลต์ครับรับกระแสไฟ สุดยอดครับเพื่อนๆ ต่อไปครับก็เป็นแบตลิเธียมยี่สิบสี่โวลต์นะเพื่อนๆนี่หนักๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับตู้นี้นะครับแบตลิเธียม ได้ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปลูกยาง ลูกยางรองฐานตู้ก็จะใช้สี่ตัวแบบนี้ ต่อไปสายแดงดำครับ สองจุดห้า มิลนะครับ สองจุดห้า มิลก็จะใช้เส้นใหญ่หน่อยเพราะว่าแรงดันกระแส ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับเพื่อนๆแล้วก็ไฟโชว์สายไฟโชว์ก็จะใช้เหลืองขาวเราไว้ต่อกับ พวกสายเล็กๆนะพวกที่เป็นอุปกรณ์เล็กๆนะครับ ต่อไปสายลำโพงก็เป็น เอฟ ยี่สิบ นะ เอฟ ยี่สิบ สายลำโพง เอฟ ยี่สิบ ต่อไปก็เป็นกาวสองหน้าเอาไว้ติดกับแผ่นเพจเรานะครับ ต่อไปก็เป็นเส้นคิ้วเส้นคิ้วทองเอาไว้ใส่หน้าตู้เรานะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการประกอบในครั้งนี้นะครับแล้วก็ต่อไปมีอะไรนะครับ อันนี้เป็นอะไรเนาะนะครับ อันนี้เป็นแท่นชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมเราเองนะครับอะแดปเตอร์นะอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์ตัวนี้จะเป็นสองแอมป์นะ ดี ซี สิบสี่จุดหก โวลต์นะครับเพื่อนๆตัวเนี้ย สองแอมป์ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับสองแอมป์ เอาไว้ชาร์จกับแบตเตอรี่ลิเธียมเรานะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ในครั้งนี้ก็ มีอยู่แค่นี้ครับ มีอยู่แค่นี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการประกอบกันเลยว่า จะประกอบแบบไหนในตู้นี้นะครับเพื่อนๆเนาะไปดูกันเป็นขั้นตอนเลยครับ
ท่านใดที่ต้องการปลากัดสวยงามสามารถเข้าไปดูในเพจ Facebook ใต้ลิงก์คำอธิบายได้เลยครับ